เรามีกรรมการออกไปตรวจสอบผลการดำเนินการไหม
ใช่ครับ
มี ท่านกรรมการครับมีข้อสงสัยอะไรไหมครับ
แปรรูปปลานะครับ แล้วก็มี โครงการที่ชุมชนเขาร้องขอนะครับ อย่างเช่น ต่อเติมลานกีฬาของ หมู่บ้านนะครับ ตำบลพะตงนะครับ เริ่มจากของมีเกียรตินะครับ อันนี้เป็นประมวลภาพของโครงการทั้งหมด นะครับ ก็ตำบลพังลานะครับ ก็มีโครงการที่หลากหลายเช่นกันนะครับ แล้วก็ตำบลสำนักขามนะครับ เมื่อวันที่ 30 กันยาที่ผ่านมานะครับ จึงเรียนมาเพื่อทราบครับ
ท่านนายอำเภอจะนะมีข้อสงสัยไหมครับของไม่มีครับนาหม่อมครับ สะเดาครับ หาดใหญ่ครับ เทพาครับ ไม่มีนะครับ
จำกัดเราก็เลยจะรายงานในคราวหน้า
ครับได้
ก็เลย
งั้น 3.2 ปรับเปลี่ยน ในวาระการประชุมเป็นแจ้งการหมดวาระการดำรงตำแหน่งของคณะกรรมการครับเรียนเชิญฝ่ายเลขาครับ
จะหมดวาระตั้งแต่เดือนมิถุนาของปีที่แล้วนะครับแต่ว่าทางฝ่ายเลขาเนี่ยได้ทำหนังสือถึงท่านผู้ว่านะครับว่าให้ ขยาย เขาเรียกอำนาจ ของกรรมการเนี่ยไปก่อนจนกว่าจะมีการเลือกตั้งได้ หรือมีการประชุมไตรภาคีได้จะมีรายนาม ดังนี้นะครับ ก็คือมีคุณกัลยามัสะอานะครับ มีคุณประเสริฐสาหิมซา คุณวิจิตรอินทรัตน์ คุณณรงค์รัตนมาลา คุณบัญญัติอัธมณี คุณอำพลดวงปานและคุณลักษณ์หนุประดิษฐ์นะครับ ซึ่งเป็นกรรมการเขาเรียกว่าผู้ทรงวุฒิด้านการจัดการกองทุนของแต่ละอำเภอเนี่ยซึ่งมาในคณะนี้อยากจะได้ชุดนี้จะ อยากจะเรียนให้ทุกท่านทราบว่ารายชื่อเหล่านี้ทางฝ่ายเลขาเนี่ย จะนำเสนอให้ที่ประชุมไตรภาคีทราบในช่วง 10 โมงที่จะถึงนะครับ
ไม่มีใครยกมือก็หมายความว่าทั้งกาย และใจพร้อมนะครับครับงั้นที่ประชุมรับทราบครับ
ครับ